Garage Pro วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรถกระบะรุ่นที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ทั้งวงการยานยนต์ และถือเป็นการเปิดมิติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะนี่คือครั้งแรกที่แบรนด์เครื่องจักรหนักระดับโลกอย่าง Caterpillar หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า Cat ตัดสินใจกระโดดลงสู่โลกของรถกระบะภูมิประเทศ เต็มรูปแบบกับโมเดลใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Caterpillar Pickup รถกระบะที่ได้รับการออกแบบด้วย ดี เอ็น เอ รถงานก่อสร้างการใช้งานหนักและความทนทานระดับเครื่องจักรอุตสาหกรรม แต่ผสมผสานการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว หลายคนอาจไม่เคยคิดว่า Caterpillar จะมีรถกระบะของตัวเอง แต่เพราะความต้องการของตลาดรถลุยที่เติบโตอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้ Cat ตัดสินใจสร้างรถกระบะไซส์ใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการเดินทางไกล รวมถึงการลุยเส้นทางโหดๆแบบที่แบรนด์นี้ถนัดที่สุด เริ่มจากงานออกแบบภายนอกก่อน Caterpillar Pickup สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่บอกได้เลยว่า คือตัวตนของ Cat แท้ๆ ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายเส้นสายภายนอกเน้นเหลี่ยมแบบอุตสาหกรรม หน้ารถใหญ่ดุดันและดูทรงพลังมากมากกระจังหน้าเป็นทรงกล่องทรงหนาใช้โครงสร้างโลหะความแข็งแรงสูง พร้อมโลโก้ Cat ขนาดใหญ่ติดอยู่กลางกระจังให้ความรู้สึกเหมือนรถหนักระดับเครื่องจักรกลที่ย่อสเกลมาเป็นรถกระบะบนท้องถนน ไฟหน้าเป็นเลดแมทริกขนาดใหญ่ดีไซน์แบบแนวตั้งคู่ให้ความรู้สึกคล้ายไฟของรถบรรทุกหนัก แต่ถูกปรับให้มีความหรูหราล้ำสมัยและให้แสงสว่างสูงมากในเวลากลางคืน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนแบบแข็งแรง เพิ่มภาพลักษณ์ความบึกบึนของรถ และช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์โฉมใหม่ที่อยู่ด้านล่าง ด้านข้างของรถบอกเลยว่าโครงสร้างดูใหญ่และสูงกว่ารถกระบะทั่วไปชัดเจน กระบะท้ายทำสูงตามสไตล์รถลุยแบบ Heavy Duty ให้ความรู้สึกมั่นคงเหมือนรถที่เกิดมาเพื่อบรรทุกของหนักเป็นชีวิตจิตใจ ซุ้มล้อมีขนาดใหญ่รับกับล้อออฟโรดขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบพิเศษที่ Caterpillar พัฒนาขึ้นเองผิวสัมผัสหนาลายดอกล้อแบบดุดันพร้อมลุยเส้นทางโหดได้ทุกสภาพพื้นผิว ตัวถังมีการเคลือบด้วยสารกันรอย และป้องกันการกัดกร่อนแบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่องจักรก่อสร้าง ส่วนท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดขนาดใหญ่ดีไซน์รูปตัว C ให้ความแข็งแรงและเป็นเอกลักษณ์ ประตูท้ายแบบ Heavy Duty Tailgate รองรับแรงกระแทกและแรงกดขณะโหลดของหนักได้ดี นอกจากนี้ยังมีบันไดไฮดรอลิกแบบสไลด์ลงอัตโนมัติ ช่วยให้ขึ้นลงกระบะได้สะดวกแม้บรรทุกของสูงสูง มาดูภายในกันบ้างหลายคนอาจคิดว่าภายในจะดูดิบแบบรถงานหนัก แต่ไม่ใช่เลย Caterpillar ออกแบบห้องโดยสารให้มีทั้งความหรู ความทนและความสบายอยู่ในคันเดียว เมื่อเปิดประตูเข้ามาสิ่งแรกที่เห็นคือคอนโซลกลางทรงเหลี่ยมแบบอุตสาหกรรมดีไซน์เรียบแต่ดูแพง ใช้วัสดุที่ได้แรงบันดาลใจจากห้องควบคุมเครื่องจักรของ Cat เช่นอลูมิเนียมหนาแบบกันรอยขอบยางกันกระแทกและพื้นผิวแบบ texture เพื่อป้องกันลื่นแม้มือเปียกหรือติดเศษดินก็ตาม หน้าจอกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด สิบสี่จุดศูนย์ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบควบคุมฟังก์ชันการทำงานของตัวรถ เช่นการตรวจสอบโหลดของกระบะการวิเคราะห์กำลังเครื่องยนต์การติดตามมุมเอียงรถและระบบวัดค่าสภาพพื้นผิวแบบเรียลไทม์ หลังพวงมาลัยเป็นจอเรือนไมล์ดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้วที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งแรงดันน้ำมัน เครื่องอุณหภูมิระบบขับเคลื่อนและข้อมูลออฟโรดแบบละเอียดพวงมาลัยเองหุ้มหนังแท้ stitching สีเหลืองแบบเดียวกับ Caterpillar มาพร้อมปุ่มควบคุมครบชุด เบาะนั่งเป็นแบบหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์เสริมด้วยเส้นใยกันฉีกขาด มีการตัดเย็บแบบทนทานรองรับทั้งงานหนักและการขับทางไกล เบาะคนขับปรับไฟฟ้าสิบทิศทางพร้อมระบบอุ่นและระบายอากาศเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวาง และมีช่องเก็บอุปกรณ์ใต้เบาะแบบ